สวัสดีครับช่องบ่าวจักร์ตลอนพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้า บนสกายวอล์กหน้าห้างแพลตินัมนะครับผมจะพาเดินไปยังหน้าห้าง บิ๊กซีนะครับและเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เดินไปตามสกายวอล์กนะครับ นะครับบรรยากาศนักท่องเที่ยวมากันเยอะมากเลยนะครับบนสกายวอล์กนะครับ นะครับจะเดินไปหน้าห้างเซ็นทรัลนะครับ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ นะครับบรรยากาศบนสกายวอล์กเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ เยอะมากเลยนะครับชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับ เยอะจริงๆนะครับ วันนี้วันหยุดด้วยนะครับวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ บนสกายวอล์กนะครับสกายวอล์กจะหน้าห้าง แพลตินัมนะครับแพลตินัมประตูน้ำนะครับ ไปยังหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์และบิ๊กซี ราชประสงค์นะครับเอ้ยราชดำรินะครับ นะครับบนสกายวอล์กเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติเยอะนะครับ สกายวอล์กนี้เชื่อมต่อ สามสี่ห้างเลยนะครับห้างแพลตินัมประตูน้ำห้างเซ็นทรัลเวิลด์ ไปบิ๊กซีราชดำริและไปเกสรพลาซ่าได้นะครับ นะครับนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นบิ๊กซีราชดำรินะครับที่มองเห็นนะครับ และนักท่องเที่ยวเยอะนะครับส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติเยอะนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเซ็นทรัลเวิลด์ นะครับบรรยากาศเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับเยอะมากจริงๆนะครับวันนี้วันหยุดนะครับ นะครับด้านนี้จะเป็นห้างบิ๊กซีนะครับบิ๊กซีราชดำรินะครับ สวัสดีครับบรรยากาศบนสกายวอล์กนะครับเชื่อมต่อไปยังบิ๊กซีราชดำริ เชื่อมต่อไปยังห้างเกสรพลาซ่าได้นะครับฝั่งนั้นนะครับ ฝั่งนี้ก็ห้าง เซ็นทรัลเวิล์ดนะครับเซ็นทรัลเวิล์ด บรรยากาศเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ จะมาจับจ่ายใช้สอยซื้อของสามารถจะมาซื้อของที่ในห้างบิ๊กซีราชดำริกันเยอะนะครับ นี่ครับไปห้างบิ๊กซีราชดำริเกสรวิลเลจได้นะครับ รถไฟฟ้า บี ที เอส ก็ได้นะครับไปได้หมดนะครับสกายวอล์คเชื่อมต่อหมดนะครับเซ็นทรัลเวิลด์ นะครับด้านนี้นะครับจะไปห้าง บิ๊กซีราชดำรินะครับ ฝั่งนี้จะเป็นบิ๊กซีราชดำรินะครับเกสรวิลเลจ ด้านหน้านะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเซ็นทรัลเวิลด์ ข้างล่างก็จัดอานะครับต้นคริสต์มาสนะครับเตรียมมาคริสต์มาสนะครับ นะครับนี่ด้านล่างก็เป็นการจราจรนะครับ จราจรเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแถวหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์หน้าห้างบิ๊กซีราชดำรินะครับ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมนะครับ